สวัสดีครับสวัสดีนักตกปลาทุกท่านนะครับเจอกับผมอีกแล้วนะครับนายเอ็มงัดแหลกนะครับ กับ นาวีสายห้านะครับแล้วก็น้องอีก2คนนะครับน้าเหล่งกับน้าใหม่นะครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับออกมาตีปลาช่อนข้างทางเหมือนเดิมนะครับ นี่แถวองครักษ์นครนายก สำหรับทริปนี้มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับส่งเหยื่อมาให้เทสนะครับ จากน้า จานออสนะครับกบยางออสฟิชชิ่งทีมนะครับ กบยางอ๊อดเพชรบุรีนะครับ เป็นส่งมาเป็นเจ้านี่ครับ เหยื่อยางก๊อตจิ นะครับ ตกแล้วไม่ได้ตัวเก็บบัวกลับบ้านนะครับ ขนาด 4.2 เซนติเมตรนะครับน้ำหนักประมาณ 7 กรัมนะครับเหยื่อตัวนี้มี ใบหลิว 2 ใบนะครับ ใบเคาะใบสปินใบเคาะ2ใบนะครับ น้ำหนักดีครับ ตีไกลนะครับข้อดีก็คือใบหลิวเคาะ2ใบก็คือจะทำให้เสียงดังขึ้นนะครับตีน้ำเป็นฟอง ล่อปลาได้มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะวางขายประมาณวันที่ 21 เมษายนนี้นะครับ ในเพจนะครับ กบยางอ๊อดเพชรบุรีนะครับนะฮะถ้าใดสนใจก็ ไปติดต่อสอบถามที่ เพจน้าเขาได้นะครับ มี 6 สีนะครับ ประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แคมป์ไทยแลนด์แล้วก็ กบยาง อาจารย์ออสเพชรบุรีนะครับ แต่ตอนนี้เราจะมาจับฉลากสีเหยื่อกันนะครับมีอยู่4ตัว4ท่านนะครับ คนละ สีนะครับ
หมดแท่งเลยวะ
ใครจะจับก่อน หลับตาดิต้องหลับตานะครับ
ตอนนี้ผมเซ็งครับ
อ้าว อันนี้ครับหนึ่งตัวครับ หายนะครับได้สี ฟ้าสีน้ำเงินนะครับ นี่น้ำใหม่หลับตาครับ อ้าวหายแล้วครับ สีเหลืองครับ เดี๋ยวยางก๊อตจิอ้าวนะพี่ครับ เดี๋ยวเราสองคนครับ หลับตาครับ <laughs> สีแดงครับ
โอ้โหสีแดงเลยครับ
สายโหดครับ
โอ้สายโหดจริงๆครับวันนี้
จากกล้องได้ สีทองครับมาดูกันครับว่า จะมีผลงานไหมครับกับเหยื่อ ยางก๊อตจิ นะครับ นะครับ ได้หลิว2ใบ ติดไม้ เอ๊ะเอายังไงเราเนี่ย อาจติดนะครับแต่เอาไม่ได้ครับตอนนี้ เอ้ามาแล้ว เหยื่อยางก๊อตจิครับ มีตัวโดนแน่นอน แต้มแรกครับ นี่ สวยๆเลยครับเต็มปากเลยครับ ก๊อตจิ สีทองครับ เหยื่อยางน้าออสเพชรบุรีครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ จิ ก๊อตจิมาอีกแล้ว ก๊อตจิไม้เดียวเลยครับ กดกล้องไม่ทันอีกแล้วครับ ก๊อตจิสี ทองครับ ฝากผลงานมาด้วยครับ ใช้พอดีเลยครับ สุดยอดครับ แล้วครับเรียบร้อย โอ้ย มันคลายก่อนครับเมื่อกี้ นั่นยุ่นต้นหานั่น คลายก่อนครับเมื่อกี้ เรียบร้อย อะไรครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยน้าวี อย่าว่าอย่าว่า
เกี่ยวมากับตัวใครตัวมันนะครับ
ครับ เย็บอยู่ครับ หยิบเบ็ดปักแล้วครับ
เบ็ดธงก็ไปแดกแล้วครับ
สวยด้วย
เบ็ดฝรั่งไม่ได้กินครับเบ็ดธงก็ไปแดกแล้วครับ
อ๋อเยี่ยเยี่ย
เป็นไงวะ
สวยอยู่สวยอยู่ กิน เรียบร้อยครับ ใครมาใส่ไว้ไม่รู้ สุดยอดครับ ตอนนี้นาวีกำลังใช้เหยื่อก๊อตจินะครับของ จานออสเพชรบุรีซื้อปลาอยู่นะครับ ยังไงครับเหยื่อตัวนี้นาวี
ยังหาตัวไม่เจอครับสงสัยปลามันกลัวเหยื่อใหม่ครับ
น้ำหนักดีไหมครับ
น้ำหนักดีครับตีไกลครับ แต่ถ้าจะให้ดีครับเอาก้อนหินผูกใส่นะครับ รับรองครับ
ดูหมายข้างบ้านครับ กบยาง ก๊อตจิ ตัวสุดท้ายน่าจะตัวใหญ่อยู่
ตั้งแต่ผมเปลี่ยนเป็นก๊อตจิผมยังไม่เจอเลยครับ มันมาสิครับ ต้องเดินเลยครับลากมาไม่ได้แล้ว โอ้ ฝังเลยครับ เหยื่อก๊อตจิ ดูครับเหยื่อก๊อตจิ นี่ครับดูดเลยครับตัวเบ็ด นี่ครับเหยื่อของ อาจารย์ออสฟิชชิ่งเพชรบุรีครับ ก๊อตจิครับ ครับตัวสวยอย่างสวยครับ ใส่สวยเลยครับ
มาแล้วครับโทฟี่ครับโทฟี่
น่าจะมี 2-3 โลแล้วครับปลาตัวเนี้ย
โทฟี่ครับ
ครับ
นี่ก๊อตจิครับก๊อตจิ
เป็นไงครับน้าเอ็มก๊อตจิ
ก๊อตจิ
โทฟี่เลยครับวันนี้แชมป์
เหยื่อยาง
อาจารย์ออสฟิชชิ่งเพชรบุรี
กบยางอาจารย์ออสเพชรบุรี สีทองครับ
เป็นไงครับ
สวยงามครับ
คันก็สวยงามครับ
ยอดครับ
ดูคันครับ สวยงามครับ
ครับ
นี่ครับคัน
จับนิ่งๆจับนิ่งๆจับกล้องนิ่งๆดูครับคันครับคันก็หักครับ
ก็สวยงามครับ
รถก็จะเหยียบครับ
โอ้โห
ให้ดูกัน มี อยู่ไม่ได้ครับจะตี
เจ้าโทฟี่ครับ
จะเอาโทฟี่ครับ เมื่อกี้นะเอ็มเอาโทฟี่ไปแล้ว โทฟี่แบบฟุก
โทฟี่แบบพร้อมกับสังเวยใบสั้น 10-20
ๆ ทางเวยไปแล้วครับ
เดี๋ยวพาไปซื้อใหม่ครับ
ได้หักเลยครับ
โอ้ย ยังเหลืออีกคันหนึ่งครับยังอยู่
เละอะไรมา
เราก็จะตีเล่นๆขำๆอย่างนี้แหละครับมันเคยแล้วครับตีเล่นๆขำๆครับ บอกเพราะว่า จบแล้วมันบอก เดี๋ยวไปถามเพราะว่า
ครับผมตอนนี้ก็ สำหรับทริปนี้ก็ มาเทสเหยื่อนะครับ ก๊อตจินะครับ กบยาง 4.2 เซนนะครับ ใบหลิวคู่ นะครับ ของนาออส กบยางเพชรบุรีนะครับวันนี้ก็ถือว่าโอเคครับ ผลงานก็นาวีกี่แต้มครับ
4 แต้มครับ
แล้วก็นั่นเองน่าจะ 2-3 แต้มนะครับ สำหรับผมก็3แต้มนะครับโทฟี่1ตัวนะครับก็ฝากผลงานเจ้าก๊อตจิด้วยนะครับ กบยางออสเพชรบุรีนะครับใบหลิวคู่นะครับ
ใบริ้วคู่ เดี๋ยวไปถามอยู่
เราขอเดินทางกลับก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับทีมงาน Fishing Camp Thailand นะครับ แล้วก็ฝากผลงานก๊อตจินะครับกบยางออสเพชรบุรีนะครับ เจอกันใหม่ทริปหน้าครับ